โอ้ย น่ารักอ่ะ โอ้ยนี่นางฟ้าในร่างหมอชัด
คุณ
ๆหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตรวจหัวใจหน่อยนะคะ
ถอดเสื้ออะไรนะ
ไม่ต้องค่ะ
ครับ โอ้ยหมอ ใกล้ไปแล้ว
หายใจลึกๆนะคะ
อือหือหัวหอมมะเนี่ย
คุณ คุณ
ครับ
ช่วงนี้มีเรื่องเครียดหรือว่านอนดึกบ้างไหม
ก็เครียดเรื่องงานครับคุณหมอสอนเยอะบ้านก็อยู่ไกลผมนอนดึกก็ต้องตื่นไปทำงานตอนเช้าออกจากบ้านสายห้าทีหมอเชื่อป่ะผมเกือบไปสอนไม่ทันนะรถติดยาวมาเป็นกิโลเลยกิโลแรกไม่เป็นไร
กิโลที่แปดไฟไหม้กระโปรงรถ
หลวงปู่เข็ม <laughs> คุณหมอเป็นคนตลกนะครับเนี่ยโอ้โหลายมือนี่น่ารักมากนะปกติหมอก็จะเขียนยึกยือยึกยือยึกยือนะหมอนี่เขียนน่ารักมากเลยเหมือนหน้าหมอเลย แล้วหมอมีเรื่องเครียดอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีอ่ะพอดีบ้านใกล้สะดวกด้วยไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องรีบ
อืมหมอดูชีวิตดีจังเลยนะครับหมอไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลยล่ะ
อย่าไปเครียดดิสบายสบายมั่ง
ก็ชีวิตมันใกล้ไง เลยไม่มีอะไรต้องเครียด คอนโดชีวาทัยปิ่นเกล้า ใกล้ไปไหนก็สะดวก
ใกล้ขนาดเนี้ย ผมขออยู่ใกล้หมอสักคนได้ไหมครับ หมอครับ หมอครับ คุณหมอมองหน้าหาเรื่องครับ มีไลน์ไหมฮะ มีไลน์ปะ
อ่ะเอายาไปก่อนแล้วกันเนาะ